อยากขนตาหนา ดำยาวเรียงสวยแบบนี้นะคะ ไม่ต้องติดขนตาปลอมอีกต่อไปค่ะ แค่ใช้มาสคาร่าของ Imin แค่นี้ก็ขนตาสวยได้ค่ะ มาสคาร่า Imin ตัวนี้นะคะ ไม่ใช่ไฟเบอร์ธรรมดา แต่เป็นนาโนไฟเบอร์ที่เนื้อดำและละเอียดมากที่สุดในวงการเครื่องสำอางตอนนี้เลยค่ะ สามารถยึดเกาะขนตาได้ทุกเส้นเลยนะคะ ช่วยเพิ่มความหนาและความยาวได้มากกว่ามาสคาร่าไฟเบอร์ปกติทั่วไปถึง สาม เท่าค่ะ ขนาดปัดแค่รอบเดียวนะคะ ขนตายังหนาได้ขนาดนี้นะคะ แต่ถ้าใครเนี่ยอยากให้ขนตาเนี่ยดูสะพรึงกว่านี้นะคะ ก็สามารถปัดเพิ่มได้อีกค่ะ ติดแน่นทนนานตลอดทั้งวันนะคะ ไม่เป็นแพนด้าพร้อมทั้งกันน้ำด้วย และสามารถล้างออกง่ายนะคะ ตัวนี้แค่เช็ดออกเบาๆนะคะ ก็จะหลุดออกมาเป็นแพรไฟเบอร์เลยค่ะ อยากขนตาหนายาวเรียงตัวสวยแบบนี้นะคะ ไปลองเลยค่ะ Imin Mascara ตัวนี้ แล้วก็จะบอกลาขนตาปลอมไปตลอดเลยค่ะ